แต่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 
หายไปไหนวะลิเวอร์พูล
แต่แต่ แต่ อะไรอะไรอะไร เออเอาเฮียไปไหนวะ
หายไปไหนเหมือนไม่
ต้าไปไหนวะ
ไปไหนวะ
ไม่อยู่
เปิดประตูให้หน่อยสิมีคนอยู่เปล่า
กลับไปแล้ว
ไปไหน
เปิดประตูให้หน่อย
แชมป์แล้วเว้ย เล่นเล่นเล่นเว้ย ลงไปออกกำลังกายเฉยๆเว้ย ยังไงก็แชมป์อ่ะ
เออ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  เอ้ย
เปิดประตูสิเปิดประตู
ภูมิใจ
ออกไปได้แล้ว
ตบ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ตาเอ
เฮ้ยยังไงก็แชมป์แล้วมันเล่น
ขอบคุณ
สงสาร
ขอบคุณสามแต้ม
สงสารเชลซีเออขอบคุณพี่ยัง
ขอบคุณสามแต้ม ตบ ตบแชมป์ ตบแชมป์สามเม็ด ตบแชมป์สามเม็ด
คือมันแชมป์แล้วอ่ะก็ลงไปเล่นแบบให้
ก็แชมป์แต่
เฮ้ยเอาถ้วยถือหน่อยเอาถ้วยต้องเอาถ้วยก็ถือหน่อยเออเอาถ้วยก็ถือหน่อย เอาถ้วยก็ถือหน่อยก็จะได้แชมป์อยู่แล้วอ่ะเออซีเรียสอะไรเล่า
ตบแชมป์มาพวกเราตบแชมป์ตบแชมป์
เออ
ตี
เออเป็นไรนะเป็นไรนะเป็นไรนะตอนต้นรายการบอกเป็นไรนะ
มันแชมป์
เอาเป็นแชมป์เออ
แล้ววันนี้ วันนี้วันนี้เป็นไร
ก็ยังแชมป์อยู่อ่ะเออก็
อ่า
เล่นแบบว่าเออเล่นเตะบอลโชว์แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วก็แพ้ได้แพ้ได้ก็แชมป์แล้ว
ดูลิเวอร์พูลดูครึ่งหลังคืออะไร
อ่าดูให้จบดูให้
เออเดี๋ยว
ฮะ
จบ
ก็ครึ่งแรกโดนหนึ่งอ่ะดูให้จบเดี๋ยวโดนอีกสอง
เอา
อีกสอง